ครับผมสวัสดีครับผมเจอกันอีกคลิปครับ ฝนมาแล้วครับผมสายฝนนะครับโอ้เห็นไหมครับผมฝนกำลังตกครับ กำลังวิ่งเข้ากรุงเทพ ฝนน่าจะตกแถวชุมพรน่าจะตกแรงครับผม มุ่งหน้ากลับกรุงเทพครับ มาแล้วครับนี่ มามืดตึ๊บแล้วครับข้างหน้า วิ่งไปหาฝนครับ ใครชอบคลิปผมก็กดติดตามผมด้วยนะครับมือยูทูบเบอร์ใหม่ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับคอนเทนต์ผมก็นี่ครับเห็นฝนถ่ายฝน เห็นแดดถ่ายแดดเห็นฝนตกแดดออกก็ถ่ายให้ดูครับอยู่ข้างทางครับผม
ดูข้างทาง
คอนเทนต์ผม มือยูทูบเบอร์ใหม่ครับก็หัดทำไปเรื่อยเปื่อยครับขับรถทำงานไปด้วยครับแล้วก็ทำคอนเทนต์อย่างนี้ครับ
ดูถนนข้างทางสวย
เป็นพนักงานโรงงานก็ต้องไม่มีอะไรครับไม่ใช่ ทำงานอิสระครับทำงานโรงงานด้วยก็ทำ YouTube ไปด้วยครับ ใครชอบผมก็กด ติดตามผมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม อยากมี FC เยอะๆก็ต้อง ทำคอนเทนต์ดีๆให้ FC ดูครับผมคอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับเห็นฝนเมื่อวานนี้ก็ฝนตกอยู่ อำเภอตะกั่วป่าครับวิ่งกลับวิ่งมาสุราษฎร์ครับ วันนี้ก็นี่ครับ จะเข้าชุมพรครับ มาแล้วครับผมฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับผมโอ้นี่ต้นไม้ล้มมานี่แล้วเขามาตัดยอดออกไปแล้วครับ ลมแรงครับ ลมมาแรงแรง ฝนตกอย่างเดียวก็ได้ครับไม่ต้องมีลมก็ได้ครับผม ใครชอบคลิปผมก็กดติดตามผมด้วยครับผมหัดทำ YouTube ใหม่นะครับ มือ YouTube ทำ YouTube ผมเพิ่งหัดทำครับอยากมี FC เยอะๆติดตามคนติดตามเยอะๆครับผม ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เข้ามาดูคลิปผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยครับ เพิ่งหัดทำใหม่ครับ เพิ่งหัดทำ YouTube ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามก็ได้ครับฝากกดติดตามผมเยอะๆครับผมใครที่ติดตามผมแล้วผมก็ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ คนที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผม ไม่มีอะไรครับดูฝนครับผมถ่ายฝนให้ดูครับผมวิ่งไปหาฝนแล้ว ฝนตกดีนะครับภาคใต้ครับ พายุเข้าด้วยครับผม พายุเข้าก็เจอแต่ฝนแล้วครับไปไหนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับใคร ไปเจอพายุเจอฝนตกก็มีร่มติดรถไปมั่งก็ได้ครับ จะได้ไม่เป็นไข้กันนะครับ จะได้ไม่เป็นหวัด อากาศก็เปลี่ยน ดูแลสุขภาพก็ด้วยครับผม
มาแล้ว
ใครรู้ว่าเจ็บคอก็ กินยาทิฟฟี่อัดไปเลยครับ มาแล้วฝนมาแล้วครับ นี่แหละครับคอนเทนต์ผมก็ถ่ายฝนให้ดูครับ คอนเทนต์วันละคลิปวันละฝนฝนมาก็ถ่ายได้หนึ่งคลิปครับผม มาแล้วจวดจวดฝนจวดจวด ฝนมาแล้วครับฝน ใครชอบก็พิมพ์บอกผมด้วยก็ได้ครับคอมเมนต์บอกผมก็ได้ครับใครไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกผมก็ได้ครับผมจะได้ปรับปรุงคลิปผมครับ กดติดตามแล้วก็ขอบคุณครับผมขอบคุณจากใจครับฝากกดติดตามผมเยอะๆนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ คอนเทนต์ผมก็นี่ครับอยู่หน้ารถก็ถ่ายฝนถ่ายแดดให้ดูเนี่ยครับผม หาเงินเลี้ยงลูกครับต้องหัดทำ YouTube เลี้ยงลูกครับผม หัดทำ YouTube ครับขับรถไปก็ทำ YouTube ไปก็ ลองถ่ายดูครับมือใหม่ครับมือใหม่หัดทำครับผม มือใหม่หัดทำ YouTube ครับ ใครเห็นรถผมก็บีบแตรทักทายได้ครับบนถนนครับ FC สายบรรทุกครับ กดติดตามผมไว้แล้วก็เห็นที่ไหนก็ทักทายก็ได้ครับผม มาแล้วนี่ตกแรงตกไปแล้วครับผมกำลังจะมาอีกรอบแล้วครับ ฝนกำลังจะมาอีกรอบแล้วครับผม ไปไหนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขับรถบนถนนก็ไม่ต้องขับไวเท่าไหร่ครับอันตรายครับ ไม่ต้องขับไวครับผมมันอันตราย มาแล้วครับตกแรงนะครับ เริ่มตกแรงแล้วครับผม ใครชอบคลิปผมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับใครไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกก็ได้ครับหรือด่าผมก็ได้ครับผมจะได้ปรับปรุง คลิปผมนะครับผม ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ใครชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกผมก็ได้ครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมอยากมี FC เยอะๆกดติดตามผมเยอะๆนะครับ นี่ครับคอนเทนต์ผมก็ เห็นฝนถ่ายฝนให้ดูครับ เข้าวิ่งงานในกรุงเทพแล้วก็ เข้าไปอยู่โรงงานแล้วก็ถ่ายแดดในกรุงเทพไปดูครับมาต่างจังหวัดแล้วก็ถ่ายฝนถ่ายคอนเทนต์ข้างนอกให้ดูครับ คอนเทนต์ผมก็นี่นะคอนเทนต์ฝนนี่ครับ มาครับ มันเริ่มตกแรงตกแรงขึ้นนะครับผม ใครขี่ผ่านฝนก็ ไม่ต้องขับไวครับผม ไปแล้วครับผม คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ใครไม่ชอบก็คอมเมนต์ด่าผมก็ได้ครับ ให้ปรับปรุงคลิป ครับผม ขอบคุณครับ